Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ตลาดป่าสนสองใบ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านกระทงตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ตลาดแห่งนี้นะคะ มีสินค้านำเข้ามาขายมากมาย โดยเฉพาะของป่า ซึ่งเป็นผลผลิตจากป่านะคะ จะมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร เราไปชมที่สวนนี้กันเลยค่ะ
ด้วยพื้นที่ป่าประมาณ 2,000 กว่าไร่ มีต้นไม้หลากหลายชนิด ป่าแห่งนี้มีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์คือ ต้นสนสองใบ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยพบในพื้นที่ราบ ส่วนใหญ่จะพบบริเวณที่ราบสูงเชิงเขาอย่างทางภาคเหนือ จึงทำให้ป่าสนสองใบแห่งนี้ เป็นป่าสนบนพื้นที่ราบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ป่าสนในที่ราบของภาคอีสานก็คือปกติไม่ค่อยเจอป่าสน แต่จะมีที่ป่าสนที่ราบเนี่ยจะมีสุรินทร์นะคะ ตรงนี้ใหญ่สุด 2,000 กว่าไร่นะคะ สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็โขงเจียมอุบลนะคะ แล้วก็มีประปรายที่บัวเชษ ตรงเนี้ยเป็นป่าสนขึ้นอย่างกับไม้ยางนาเลย อยู่ตามท้องทุ่งท้องนานะคะ เต็มไปหมดเลย ทีนี้ก็เกิดการทำเกษตรกรรมขึ้นมาก็ตัดต้นสนบ้างโค่นบ้างไม่ไร่ปลูกเสริมบ้าง ล้มตายบ้างต้นไม้นะคะ ก็เลยเกิด การอนุรักษ์ขึ้นมาตรงนี้ว่าควรจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของป่าสนสองใบนี้ ทำให้มีผลิตภัณฑ์จากป่าให้ได้จำหน่ายตลอดทั้งปี
ต้นปีเลย ต้นปีนี้ก็จะเป็นเทศกาลผลไม้ ผลไม้ขึ้นชื่อก็จะเป็นลูกยาง หรือภาษาเขมรเรียกว่าตุมกุย ตุมกุยนี่จะเป็นตัวเอกของตลาดของเราเลย จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภา พอเข้าพฤษภาปุ๊บจะเป็นฤดูกาลของเห็ดและผักป่ามาถึงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ตุลาพฤศจิกนี่จะเป็นเห็ดยาวเลย แต่เห็ดเขาจะมาตามเป็นช่วงๆจนถึงเดือนพฤศจิธันวามกรานี้ ชาวบ้านก็ยังขายของเป็นพวกมันเทียนมันนก ก็ยังขายต่อเนื่องจนถึงฤดูกาลสิ้นปี แล้วก็เริ่มต้นด้วยฤดูกาลใหม่ ก็ประมาณเดือนพฤศจิตุลานี้จะมีผลไม้ป่าอีก2ชนิด ก็จะเป็นเงาะป่าแล้วก็ลูกนมวัว ภาษาลาวเขาเรียกผีพวน ก็จะเป็นฤดูกาลที่ขายกับเห็ดได้ ฤดูยาวที่ 4-5 เดือนนี้นะคะ จะขายด้วยกัน
จากความอุดมสมบูรณ์ของป่าที่เต็มไปด้วยพืชพรรณนานาชนิด นำไปสู่การสร้างรายได้ของชุมชนแห่งบ้านกระทมแห่งนี้ กับแนวคิดการเปิดตลาดชุมชนสนสองใบให้กับชาวบ้านได้หาของป่าและผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นนำมาวางจำหน่าย
เริ่มต้นเป็นของชาวบ้านกันเอง คือเราไม่มีตลาดที่จะไปขาย เขาก็เลยขายที่ตามข้างทางทั่วไป ชาวบ้านไม่มีที่ขาย ขายข้างทางมันอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อย ก็เลย เจ้าหน้าที่สถานีวิจัยหัวหน้าให้จัดเป็นแหล่งเปิดเป็นตลาดเป็นทางการค่ะ ก็เลยชื่อว่าตลาดป่าสนสองใบค่ะ
จากปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการขายข้างทาง จึงทำให้กรมป่าไม้ โดยสถานีวนวัฒน์วิจัย ได้มอบพื้นที่ส่วนหนึ่งจัดโซนให้ชุมชนได้บริหารจัดการกันเอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนชุมชนให้มีรายได้
ทางเจ้าหน้าที่ในป่าไม้เนี่ยเขาให้เราจัดการกันเอง จัดการโดยที่เราตั้งระบบประธานกันเอง เลือกกันทุกปี เลือกกันทุกปีแล้วก็เราก็จะจัดสรรการค้าขายกันจัดเป็นระเบียบว่าเราจะทำไงเราก็เก็บคนวันละ10 บาทต่อโต๊ะ10 บาทแล้วเราเอาไอ้เงิน10 บาทนี่แหละ เราเอามาจัดสรรว่าเราจะลงดินเราจะลงปูนเราจะทำอะไรอย่างนี้ภายในตลาดเหมือนเราจัดการกันเอง คือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เข้ายุ่งเกี่ยวเขาแค่ให้สถานที่เราอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดระยะเวลาในรอบ1 ปี ตลาดแห่งนี้ได้สร้างมูลค่าและสร้างอาชีพให้กับคนที่นี่ โดยเฉพาะรายได้ที่เกิดจากการจัดหาผลผลิตมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวและผู้คนที่ผ่านไปมา
รายได้ก็อยู่ที่ว่าชาวบ้านจะพากันหาอะไรมาขายได้บ้าง รายได้จะไม่คงที่ อยู่ที่ว่าใครหาได้มากได้น้อยอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่ได้พออยู่พอเพียงค่ะ
ตลาดแห่งนี้ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าเขามาขายกี่โมงคะ
ขาย7 โมง8 โมง9 โมงก็เต็มที่มาทุกคน
แล้วเวลาปิดนี่ปิดประมาณกี่โมง
4 โมง5 โมงบางคนเขาก็ไป4 โมง บางคนถึง5
เปิดทุกวัน
โมง ค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
ด้วยความสัมพันธ์ของวิถีระหว่างคนกับป่า โดยมีหน่วยงานรัฐมาช่วยเป็นฐานในการสร้างความตระหนักเห็นคุณค่าของป่า อันนำไปสู่การอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรให้มีความยั่งยืนอยู่คู่กับชุมชนที่นี่ต่อไป
จะเห็นได้ว่าตลาดแห่งนี้มีความสำคัญกับชาวบ้านเป็นอย่างมาก นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้วยังเป็นแหล่งหารายได้ของชาวบ้านอีกด้วย สุดท้ายนี้อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ค่ะ